ประวัติทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หนุ่มนักเรียนทุนฮาร์วาร์ดคนแรกของไทยใครจะไปเชื่อว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือทิมหนุ่มหล่อในวงการนักธุรกิจที่ตอนนี้หันมาเอาดีทางด้านการเมืองที่ทั้งดูดี และเรียนเก่งสุดๆจนได้เป็นนักเรียนทุนคนแรกจากไทยที่ฮาร์วาร์ดคนนี้สมัยเด็กเขาเคยเป็นคนเกเรมาก่อนซึ่งเกเรมากๆจนถึงขนาดพ่อของเขาถึงกับต้องส่งตัวของเขาให้ไปเรียนที่ต่างประเทศกันเลยทีเดียว ซึ่งในครั้งนี้รายการเปิดประวัติเราก็เลยจะนำเสนอเรื่องราวในวัยเด็กตลอดถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองจากเด็กเกเรเป็นเด็กเรียนจนเรียนจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งรวมไปถึงได้เป็นนักเรียนทุนคนแรกจากไทยที่ฮาร์วาร์ด มหาวิทยาลัยระดับโลกของทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้ได้อ่านกันซะหน่อยบอกเลยว่าชีวิตของเขานั้นเรียกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ประวัติทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ทิมมีชื่อจริงว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์เกิดวันที่ วันที่ห้ากันยายนพ.ศ. สองห้าสองสาม ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานครจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะบริหารธุรกิจการเงินการธนาคารภาคภาษาอังกฤษศึกษาต่อในระดับปริญญาโทที่คณะการเมืองการปกครอง มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งเป็นนักเรียนไทยคนแรกที่ได้ทุนการศึกษา International Student ของ Kennedy School of Government มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดประเทศสหรัฐอเมริกาปริญญาโทใบที่สองจากคณะบริหารธุรกิจสโลน Massachusetts Institute of Technology เอ็ม ไอ ที ประเทศสหรัฐอเมริกาเขาเผยว่าเขาไม่ใช่เด็กเก่งเด็กฉลาดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเขาเป็นคนเกเรมากในตอนเด็กทั้งมีเรื่องชกต่อยสูบบุหรี่ มีเรื่องมากมายจนทำให้พ่อของเขาต้องส่งไปเรียนหนังสือที่นิวซีแลนด์จึงทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งต้องหาเงินใช้เองจากการทำงานพิเศษหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานส่งหนังสือพิมพ์ส่งนม ทำงานพาร์ทไทม์มากมายจนทำให้เขาเปลี่ยนตัวเองทั้งด้านความคิดได้อย่างดี ทิมพิธายังบอกอีกว่าการเรียนในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่เป็นมหาวิทยาลัยระดับโลก นั้นการเรียนการศึกษาแทบจะไม่ต่างจากการเรียนในประเทศไทยเลยส่วนสิ่งที่ต่างกันก็คือคุณภาพของนักศึกษาและคุณภาพการสอนโดยครูที่นั่นจะเน้นการถามนักศึกษาไม่ใช่พูดพูดไปเรื่อยๆให้นักศึกษาจด จึงทำให้นักศึกษามีส่วนร่วมในห้องเรียนได้มากขึ้นนั่นเองซึ่งเขาเรียกว่าเป็นนักเรียนที่เรียนดีและมีความสามารถมากๆโดยหลังจากนั้นเขาก็ศึกษาต่อที่ Massachusetts Institute of Technology เอ็ม ไอ ที ซึ่งเป็น มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมานานในเรื่องงานวิจัยและการศึกษาในสาขาเคมี ฟิสิกส์และวิศวกรรมศาสตร์สาขาต่างๆระดับโลก หลังจากนั้นทิมพิธาได้เข้าสู่การเมืองด้วยการเป็นสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ และได้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อของพรรคในลำดับที่สี่และได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในครั้งแรกที่ลงรับเลือกตั้ง ผลงานทางด้านการเมืองของเขาเรียกว่าแสดงให้เห็นถึงทัศนคติความสามารถของเขาได้เป็นอย่างดี โดยการอภิปรายครั้งแรกในสภาของเขาเรื่องนโยบายทางการเกษตรของรัฐบาล โดยเฉพาะปัญหากระดุมห้าเม็ด ได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชนผู้ชมผู้ฟังการประชุมสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ถึงขนาดที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังเอ่ยปากชื่นชม ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยยุบพรรคเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พอศสองห้าหกสาม ในวันที่ แปด มีนาคมพิธาก็ได้ย้ายไปสังกัดพรรคก้าวไกลร่วมกับอดีตสมาชิกพรรคอนาคตใหม่อีก ห้าสิบสี่ คน โดยเขารับหน้าที่เป็นหัวหน้าพรรค